มาค่ะ เช้านี้ทำกับข้าวอีกแล้วค่ะ เตรียมกระมังใหญ่ๆไว้เลย ผัดผักอีกพี่น้อง ผักบุ้งก็ยังสวยเลย นี่ทำนั่นหลายอย่าง ไม่ผัดนะคะวันนี้ จะทำแกงส้มด้วย แกงส้มผักบุ้ง ว่าสิผัด เปลี่ยนใจแล้วค่ะ ดูงามหลายความงาม ความงาม ไปตำเครื่องแกงกันค่ะ เก็บแกงส้มผักบุ้งด้วยค่ะพี่น้อง แช่น้ำไว้กะละมังใหญ่ๆเลย ต้องเตรียมผักก่อน เกลือกำหมดไง ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เดี๋ยวไปพ้อกันในคลิปใหม่พี่น้อง